ท่านผู้ชมทุกท่านคะ คลิปนี้ดิฉันจะพาไปฟังบทความของคุณผักกาดหอมจากไทยโพสต์ ในบทความที่มีชื่อว่า สงครามที่ไม่จำเป็น บทความนี้กล่าวถึงมุมมองทางการเมืองและยุทธศาสตร์ทางการทหาร เกี่ยวกับความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ โดยเน้นไปที่การวิพากษ์วิจารณ์หัวหน้าเท้ง ซึ่งเป็นนักการเมืองคนสำคัญ บทความอธิบายว่า หัวหน้าเท้งเสนอให้จัดการกับขบวนการสแกมเมอร์ โดยอ้างว่านี่คือรากเหง้าของปัญหา และทำให้สงครามที่เกิดขึ้นเป็นสงครามที่ไม่จำเป็น ผู้เขียนโต้แย้งแนวคิดนี้อย่างรุนแรง โดยชี้ว่าปัญหาโครงสร้างระบอบฮุนเซนมีความซับซ้อนกว่าการจัดการกับสแกมเมอร์เพียงอย่างเดียว และการเรียกการต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยว่าเป็นสงครามที่ไม่จำเป็นนั้นเป็นอันตราย นอกจากนี้ยังมีการอธิบายว่า การปะทะกันในปัจจุบันไม่ใช่การประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 แต่เป็นการใช้กำลังเพื่อป้องกันตนเอง และบทความสนับสนุนท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่เน้นการใช้ปฏิบัติการทางทหาร จนกว่ากัมพูชาจะพร้อมเจรจาอย่างจริงจัง